ฟ้าลุ่มนิราวดี คืนนี้มีแต่ดาว แจ่มแสงแวววาว เด่นนะคราวสว่างสวัย เสียงคลื่นราวฤดี คืนนี้ข้าเปลี่ยวใจ เหน็บหนาวสวงใน แปลกชะไหนข้าเศร้า วิญญาณ ข้ามาทำศึก ลำเค็ญ เหนื่อยแสนยากเย็น ไม่เว้นวางเปล่า เพื่อศักดิ์ชาว ตองอูถึงจะตายจะอยู่ขอเชิดชูมังตรา ดวงใจ ข้ามอบจอมขวัญ มั่นรักต่อกัน มิ่งขวัญ จันทรา กุสุมา ยอดชูรักเจ้าเพียงเอ็นดูไว้ชื่นชูดวงแดง ไป รบอยู่แห่งไหน ใจ คะนึงถึงเจ้า เคยเล่าโลมโชมแม่ ข้ากลับ มาเมืองแปร มองเลี้ยวแลแสนเปลี่ยวเปล่า ไม่มี แต่เงา ข้าเศร้าอาลัย หัวใจแทบขาด ขนาดใจ ไม่คลาย เจ็บใจ คนรักโดนรังแก ข้าจะเผาเมืองแปร ให้มันวอดวาย จะตายให้เขาลือชายจะให้เขาลือชายว่าน้ำชื่อกูผู้ชนะสิบทิศ ผู้ชนะสิบทิศ ผู้ชนะสิบทิศ ผู้ชนะ สิบ ทิศ
ยอดครับอาจารย์ ยอดครับพี่ ยอดครับอาจารย์ ยอดครับ
อ่าขอเชิญทุกท่านพบกับนะคะทีมท่านทิพย์ไดมอนด์นะคะอาจารย์สมเด็จเชียวรักษ์ค่ะ
ตัวกับทุกท่านนะครับ ก่อนที่ผมจะได้พูดนะครับ ผมอยากให้ผู้ร่วมอุดมการณ์นะครับ มีโอกาสได้พูดได้แนะนำตัวเองทั้งหมดนะครับ แต่ถึงเวลานั้นต้องขอขอบคุณนะครับ upline ในสายงานตบมือให้กับท่านวิชัยกตัญญูนะครับ ซึ่งนะครับท่านเป็นเปรียบเหมือนพี่ชายผม นะมาทำมาช่วยน้องคนนี้ตั้งแต่วันที่ออกบ้านมาตั้งแต่วันที่สิบนะครับ ก็เดินทางมาถึงวันนี้ ก็ยังไม่กลับครับยังจะอยู่เชียงใหม่ก่อนครับ ก่อนที่ผมจะได้พูดนะครับ ผมขอเปิดโอกาสให้กับคนที่ร่วมอุดมการณ์ผมทั้งหมดนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางนงคานยินแปงค่ะ
เรียนท่านประธานสรวิทย์สุรวิทย์สุบรรณแล้วก็ รองจงรักลูกค้าวันโนค่ะสวัสดีค่ะ สาบุญรัตน์สมควรค่ะ ไดมอนด์บุญรัตน์สมควรเนาะเพิ่งเป็นไดมอนด์แล้ว <laughs> ขอขอบคุณสถานที่แล้วก็ <laughs> ท่านวิสัยกตัญญูแล้วก็ อาจารย์สมเด็จเคียวรักษ์ค่ะแล้วก็ผู้ ร่วมทีมทุกๆท่านที่มาค่ะแต่ก็เข้ามาก็ ปวดเข่าเนาะ ก็มาทานชาค่ะก็ดีขึ้น ตอนนี้ ก็ไม่บวมแล้วกินของแสลงที่ว่าไม่ได้ก็ได้แล้วนะคะ แล้วก็ขอบคุณ ผู้จัดสถานที่ทุกๆท่านด้วยค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะเรียนท่านประธานสโลวิทศิริวิทย์สมบัติและท่านจงรักมุขวันโน Triple Diamond สมเด็จเคียวระค่ะดิฉันพินอ้อยหวานค่ะแนะนำผู้ให้โอกาสบุญรัตน์สมควรค่ะก็เข้ามาอยู่ได้ประมาณ เอส เอ็ม ซี มาได้ประมาณ สามสี่เดือนเลยค่ะก็ สามพี่น้องเนาะก็เปิดคลังเลยค่ะ สามพาเชียงรายค่ะ ค่ะเชียงรายสามพาค่ะพาสวยพารวยพาสุขภาพดีค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมชื่อบุญรอดครับเป็นคน ตำบลลงจ้าง อำเภอป่าแดดจังหวัดเชียงรายครับแต่ผมก็ได้คนจัดจวนเข้ามาใหม่ครับผมก็ยังไม่เคยกำเตีย ไม้ผมก็ไม่ได้เคยอู้ ผมก็ ขอขอบคุณมากครับที่ได้มาเข้าร่วม ขอให้สุขภาพทุกคนแข็งแรงแข็งแรงครับ
สวัสดีครับ ผมอาคอนน้อยหวาน เป็นผู้ติดตามนี่ครับ สา ของเขาดีมากๆครับสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า นางนี้สีวงเจ้าอันนี้ก็เข้าใหม่นะก็ปฏิพูดเสียเจ้ากำลังมาเปิดเจ้า
สวัสดีเจ้า เจ้านางรัชนีคำเปงเจ้า เข้าใหม่เข้ามาใหม่เหมือนกันเจ้า
สวัสดีเจ้า เจ้าก็ บักเคยมาตั้งแต่เจ้ากำลังมาเจ้า
สวัสดีเจ้า เจ้า จันน้อยหวานเจ้าใกล้ช้างดีจริงๆเจ้า ขอบคุณเจ้า
ระยะทางพิสูจน์กำลังนะ กาลเวลาพิสูจน์ใจคน ความจนไม่ใช่กรรมพันธุ์นะครับก็ ที่ที่ผมมีวันนี้นะครับก่อนอื่นนะครับก็ขอแนะนำคู่ชีวิตก่อนนะครับ คุณสายธรรมเกวรัตน์นะครับขอให้ตบมือให้กับคู่ชีวิตผมนิดนึงนะครับ ก็อยู่เบื้องหลังนะครับในความมุมานะและก็ความสำเร็จของผมถ้าไม่มีเขาไม่มีเรานะครับก็ ดีใจนะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสได้มาร่วมนะครับต้องขอขอบคุณนะครับผู้ที่จัดงานก็คือท่านโกวินการรัตน์ชื่อจริงยังพูดไม่ค่อยถูกเท่าไหร่นะครับแต่ก็ ดีใจกับทุกคนนะครับว่าวันนี้ พวกพวกเราทุกคนนะครับมาทุกที่ทุกเวลาทุกจังหวะและก็โอกาสแล้วไม่มีที่ไหนนะครับที่มีความพร้อมนะครับเหมือนกับบริษัท เอส เอ็ม ซี ของเราผมเองก็เริ่มปฏิเสธเครือข่ายนะครับ เดิมผมก็ ทำงานทุกอย่างเหมือนกับคนทั่วไปนะครับก็คือพยายามนะครับทำหน้าที่เหมือนกับพ่อแม่ที่สอนมาตามรอยของพ่อแม่ ปฏิเสธเครือข่ายถ้าหากว่าเป็นเมื่อก่อนนี้นะครับก่อนปีห้าสิบเนี่ยคนทุกคนที่อยู่ที่นี่โทรหาผมผมรู้ว่าเป็นมนุษย์เครือข่ายนะครับผมจะหนีทันทีนะครับผมจะหนีทันที เพราะว่าเราคิดว่างานเครือข่ายเนี่ยไม่ใช่งานของเรา แต่เมื่อมีโอกาสได้มาศึกษาเรียนรู้นะครับในธุรกิจเครือข่ายตั้งแต่ปีห้าสิบนะครับ ก็ทดสอบประมาณสี่สิบห้าสิบก็เริ่มต้นมา ก็จากที่ไม่เคยทำอะไรเลยในธุรกิจเครือข่ายนะครับ ผมถือว่าผมโชคดีนะครับในการนั้นผมทำบริษัทค่ายแรกนะครับได้รางวัลชีวิตถึงเดือนละห้าแสนบาทนะครับตบมือให้นิดหนึ่งนะครับเป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับกับคนที่ไม่รู้อะไรเลย แต่วันนี้นะครับผมมีพร้อมทุกอย่าง นะผมมีบริษัท เอฟ เอ็ม ซี ที่ถือว่าเป็นบริษัทที่มั่นคง เปิดมาตั้งแต่ปี หกสิบ แล้ว นะถ้าเป็นบริษัทใหม่ๆเนี่ยเปิดมาแทบทุกปีนะครับแต่ปีปีหน้าก็จะเปลี่ยนชื่อไม่ก็หายไป แต่บริษัท เอฟ เอ็ม ซี ของเราเนี่ยเปิดมาได้ถึงเจ็ดปี โดยมีแม่ทัพแม่ทีมแล้วก็ผู้ที่ให้โอกาสกับผมขอให้ตบมือกับท่านสรวิทย์ศิริสมบัตินะครับเนาะท่านเป็นคนที่ให้โอกาสผม ผมเคยร่วมกับท่านครั้งหนึ่งแต่ว่าแนวทางมันไม่ตรงกัน ผมก็เลยตัดสินใจออกจากตรงนั้นแต่ว่าท่านด้วยท่านมีน้ำใจนะครับท่านเป็นผู้บริหารที่สุดยอดมากท่านก็พยายามติดตามนะครับแล้วก็โทรมาหาผม หลังจากนั้นก็ได้ทดสอบสินค้านะครับสามรหัสเสียก็เฉพาะกาแฟก่อนนะครับก็ประทับใจว่าทำไม กาแฟกล่องละสองร้อยกว่าบาทจึงเหมือนกับตัวดีท็อกที่ผมทำกล่องละเป็นพันนะครับเจ็ดแปดร้อยขึ้นไป ผมก็เลยเริ่มเปิดใจนะครับในการตรงนี้นะครับ ก็หลังจากนั้นก็สั่งมาเป็นพรีเมียมก็ตัดสินใจมาทำวันนี้เมื่อนะครับเรารู้ว่าเรามากับแม่ทัพแม่ทีมที่มีความพร้อมความรู้ความสามารถซึ่งทุกคนยอมรับอยู่แล้ว ท่านเป็นผู้ที่มีความสามารถมากผมเชื่อและก็ศรัทธาในตัวของท่าน วันนี้นะครับการทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ย มันขาดไม่ได้คือสินค้า ถ้าหากว่าต่อให้บริษัทดีแผนดียังไงก็แล้วแต่ถ้าสินค้าไม่ขายตัวเองนะครับท่านจะต้องทำตามตลาดไปเรื่อยๆคือต้องแนะนำคนแนะนำอีกต้องเป็นสปอนเซอร์ต้องไปพูดแต่วันนี้สินค้ามันพูดแทนเรา แต่ผมต้องทำความเข้าใจกับทุกท่านว่าสินค้าของบริษัท เอส เอ็ม ซี นะครับไม่ได้ไปรักษาโรคอะไร นะต้องทำความเข้าใจกับท่านก่อนนะครับ อ้าวบางคนงงว่าไม่รักษาแล้วเป็นสินค้าของบริษัท เอ็ม ซี เนี่ยไปแก้ปัญหาที่ต้นเหตุที่ทำให้เราเกิดโรคมากมาย โดยเฉพาะคนที่มีอายุเกินสามสิบพวกเรานี้ก็ประมาณ สิบเจ็ด สิบแปดก็อาจจะไม่เท่าไหร่นะครับคนที่เกิน สามสิบ สี่สิบ ไปความเสื่อมในร่างกายมันเกิด นะครับมันก็เลยทำให้เรามีโรคภัยไข้เจ็บเข้ามามากมาย เพราะฉะนั้นสินค้าของบริษัท เอ็ม ซี เนี่ยมันจะไปแก้ปัญหาที่ต้นเหตุกาแฟกับโกโก้เป็นตัวที่ไปดีท็อก ไปล้างลำไส้ซึ่งลำไส้ของแต่ละคนเนี่ยมี เจ็ดถึงเก้า เมตรอยู่ที่ว่า นะครับ ก็คือ ครับ ซึ่งนะครับมันไปแก้ปัญหา ที่ต้นเหตุก็คือระบบลำไส้ ครับโลโลทดสอบไม่แพ้แล้วครับ โลทดสอบ สินค้านะครับกาแฟกับโกโก้เนี่ยมันไปช่วยดีท็อกที่ว่าลำไส้ของเรามีเจ็ดถึงเก้าเมตรเมื่อลำไส้ของเราสะอาดนะครับ ก็ทำให้หลายคนบอกว่าทำไมกินกาแฟกับโกโก้เนี่ย มันทำไมร่างกายแข็งแรงขึ้นเพราะว่าลำลำไส้ของเราเนี่ยบางคนไม่เคยดีท็อกเลยไม่เคยล้างลำไส้ก็ทำให้ตกผลึกลำไส้ก็เลยเหมือนกับสายยางเก่าๆนะครับเมื่อกินอาหารดีมันก็ไม่ดูดซึม นะเมื่อตกทับถมกันนานๆก็กลายเป็นกรดเป็นแก๊ส แพทย์เขาบอกว่าผ่าตัดซากศพของแต่ละคนนะครับมีถึงประมาณสิบกิโล บางคนบอกถ่ายดีถ่ายแค่ห้าสิบถึงสิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือมันทับถมกลายเป็นกรดเป็นแก๊สร่างกายเราก็ดึงดึงสิ่งที่เสียเข้ามาในร่างกายก็ทำให้ทุกคนแข็งแรงแต่พอท่านดีเพราะทำไมร่างกายท่านแข็งแรงขึ้น พอร่างกายแข็งแรงขึ้นยังไม่พอนะครับยังมีรูทีนมีอะไรมากมายกาแฟตรงนั้นครับกาแฟกับโกโก้มันบำรุงสายตาและสมองได้ผิวพรรณ ที่แข็งแรงขึ้นนะครับแล้ว นอกจากว่าสินค้าสุดยอดยังมีตัวชาที่จะไปช่วยในระบบเลือด ไปล้างเลือดไปทำให้เลือดของเราสะอาด ไปฟื้นฟูเซลล์ที่ผมพูดถึงเมื่อกี้นี้ครับเซลล์ที่มันเกิดการเสื่อมมันก็ที่ตายมันก็เกิดใหม่ที่อ่อนแอก็แข็งแรงขึ้นทำให้หลายคนนะครับไม่ว่าเป็นโรคอะไร ก็ไม่เป็นโรคอะไรผมเองเนี่ย ที่เห็นยืนอยู่นี่นะครับบางคนบอกว่าแข็งแรงเหมือนกับไม่เป็นโรคอะไรเลย ผมเองนะครับ ไม่รู้ผมถามทุกคนได้เลยว่าใครเป็นเบาหวานมากกว่าผมผมห้าร้อยกว่าครับ แต่เดี๋ยวนี้หมอบอกว่าทำไมเหมือนกับคนไม่เป็นร้อยสิบขึ้นลง นะครับจากที่เป็นเบาหวานนะครับห้าแล้วก็ฉีดรอบสะดือทั้งหมดเลยนะครับแต่วันนี้หมอบอกว่าผมไปตรวจที่หมอนะที่โรงพยาบาลที่เขานัดนะครับเขาบอกว่าเหมือนคนไม่เป็นไปเข้าห้องแลบใหม่ก็แล้วกัน จนถึงขั้นว่าหยุดยาผม นะหยุดยาผมนะฮะแล้ว ผมเองนะครับมีกระดูกทับเส้นหมอก็จะผ่าตัดนะครับคือหลังเมื่อก่อนเนี้ยลงรถเพราะผมจะต้องตั้งไข่ก่อนนะครับไม่งั้นเดินเสียสูง หมอก็จะผ่าตัดไปดึงอะไรมากมาย ผมกินกาแฟ นะครับโกโก้แล้วก็ชาติมา ทำให้ผมไม่รู้ว่าผมหายไปตรงไหน ที่คาดก็ยังมีในรถแต่ผมถามได้เลยนะครับที่ใครนั่งรถผมไม่ได้คาดอะไรเลย ทำไมมันเจ็บมันหายไปแล้วเราก็โชคดีไม่ต้องผ่าตัด แล้วยังไม่พอนะครับ ผมถือว่าโชคดีนะครับหรือว่าบางคนก็บอกโชคดีบางคนก็บอกโชคร้าย ผมเป็นมะเร็งระดับที่สามครับ จากที่ เราไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรนะครับเราก็อยู่ในวงการเครือข่ายทั้งสุขภาพอาหารเสริมมามากมายเหมือนกัน แต่ว่า เราไม่รู้ว่าเราเป็นโรคร้ายนะครับก็คือหลังจากที่ไปตรวจนะครับหมอผ่าตัดตอนแรกก็ผมเป็นไส้ติ่งนะครับ ก็ผ่าไปป๊อกไปเจอก้อนเนื้อประมาณกิโลกิโลหนึ่งนะครับ แล้วก็แบบว่าเท่าลูกมะพร้าวข้างใน แล้วหมอที่โรงพยาบาลอำเภอพานนั้นผมไปวิจัยที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ท่านบอกว่าหลังจากที่ประมาณสิบห้าวันหรือยี่สิบวันไปฟังผมเขาบอกบอกว่าผมเป็นมะเร็งระดับที่สาม บอกว่าตอนนั้นผมเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่นะครับหลบโควิดก็ได้เป็นผู้ใหญ่บ้านที่เห็นรูปเมื่อกี้นี้นะครับท่านบอกว่าจะไปรักษาที่ไหนดีผู้ใหญ่ ศูนย์มะเร็งลำปาง โรงพยาบาลเชียงใหม่ แล้วก็โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ ผมก็เลยบอกว่าผมขอไปรักษาที่แม่ฟ้าหลวงได้ไหมจุดประสงค์ผมบอกว่าที่โรงพยาบาลแม่ฟ้าหลวงเป็นโรงพยาบาลและเป็นมหาลัยที่ผลิตแพทย์ก็คือเป็นอาจารย์ของอาจารย์หมอทุกคน เขาก็เลยไปเช็คตรวจแบบว่าร่างกายผมแต่ว่าในที่สุดเขาบอกว่าผมเป็นที่ตรงนั้นนะครับเพราะว่าผมโชคดีว่าลูกผมเป็นนายตำรวจนะครับก็ ชั้นประทวนนะครับก็เลยเขาเช็คเข้าไปเขาก็รับผมไปรักษาแต่สองปีกับประมาณสองเดือนเนี่ยผมยังไม่ได้คีโมทั้งที่ท่านบอกว่าส่งผมไปคีโม นะ อาจจะเป็นธรรมะจัดสรรพิสูจน์ตัวเองยังไงไม่รู้นะครับก็จนทุกวันนี้ เมื่อก่อนนัดวันเดือนต่อเดือนเดือนต่อเดือนสามเดือนนะครับมาสามสี่เดือนแต่ปัจจุบันนี้ประมาณครึ่งปีนะครับหกเดือนละครั้งปีละสองครั้ง ทำไมเป็นอย่างนั้นเขาบอกว่าผมเหมือนคนไม่เป็นมะเร็งเลย แล้วหลายคนที่พอเป็นมะเร็งนะครับ ล้มหายตายจากไปเยอะแยะ ที่จริงนะครับโรคร้ายโรคมะเร็งเนี่ยมันอยู่กับเราทุกคนนะครับไม่ว่าใครก็แล้วแต่ แต่ว่าภูมิต้านทานหรือว่าเซลล์ต่างๆที่ผมบอกว่าเมื่อมันแข็งแรงมันจะควบคุมทำให้สมดุลทั้งหมด ท่านก็เลยไม่ไม่ตรวจไม่พบคือมันมีความสมบูรณ์แต่ถ้ามันเป็นคือความเสื่อมของร่างกาย นะครับท่านบอกว่าผมทำไมเหมือนกับคนไม่เป็นมะเร็งนะครับอันนี้ก็เป็นโชคดีของผมนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมบอกว่าสินค้าสุดยอดแผนธุรกิจนะครับเมื่อท่านไปแนะนำผู้บริโภคท่านก็แนะนำเรื่องสินค้า ว่าสินค้าเนี่ยมันไปแก้ตัวหาของเขาได้อย่างไรนะครับผู้ป่วยเขาจะมองว่าไม่ไม่มองถึงโอกาสทางธุรกิจนะครับท่านอย่าไปพูด ท่านก็ไปแนะนำเรื่องสินค้าของเราเนี่ยมันสุดยอดท่านต้องศึกษาให้ดี นะแล้วแผนธุรกิจเนี่ยที่จริงมันสุดยอดเราก็มามองมาพูดกับพวกเราเนี่ยว่าสูตรสินค้าของบริษัท เอฟ ซี สุดยอดจริงๆนะแผนธุรกิจเนี่ยมันสามารถทำให้อย่างที่ผมนะครับตบมือให้อัพใจกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับท่านรัชรุตนะครับที่จริงเมื่อก่อนนี้ตอนผมเข้าไปท่านคือ upline ของผมนะครับแต่วันนี้ท่านคืนอาณาจักรมาเหมือนกับมาให้กำลังใจกับพวกเรา ที่จะนำพาว่าวันนี้ ที่ เอส เอ็ม ซี ใน ม่วงใหม่มิติใหม่เนี่ยจะต้องไปสู่เป็นมนุษย์เงินล้าน ผมมั่นใจมากๆนะครับคราวนี้เมื่อท่านรู้ว่าบริษัทมั่นคง ผู้บริหารสุดยอดสินค้าเยี่ยมนะครับแล้วก็แผนสามารถตอบโจทย์ให้เราเป็นมนุษย์เงินล้านเงินแสนได้ คราวนี้นะครับพวกเราที่มาทั้งหมดคือแม่ทีมนะ เราเป็นแม่ทีมนะครับเราต้องเป็นต้นแบบให้กับทุกคนนะครับ ครั้งสุดท้ายท่านต้องถามใจตัวเองว่าวันนี้ท่านจะเอาจริงหรือไม่ ถามใจตัวเองก่อนนะครับถ้าหากว่าท่านยังทำเล่นๆนะครับ ท่านก็จะไม่ได้อะไรเสียเวลาด้วยซ้ำนะครับเพราะอดีตเนี่ยมันกำหนดปัจจุบัน นะครับว่าเรา สำเร็จขนาดไหนในชีวิตในอดีตแต่บางคนนะครับลองดูนะครับในบัญชีบางคนยังติดลบบางคนไม่มีเงินใช้เลยเพราะว่าอดีตเราทำมานะมันถูกต้องหรือไม่นะครับมันจะกำหนดปัจจุบันของเรา คราวนี้นะครับปัจจุบันที่ทุกคนตัดสินใจเนี่ยมันจะไปบอกถึงว่าอนาคตเนี่ยท่านจะเอาอย่างไรกับชีวิตของตัวเองท่านจะมาสร้างประวัติศาสตร์ร่วมกับผมไหม ผมเองนะครับต่อไปนะครับวันหนึ่งผมต้องมีการโพสต์การทำงานของผม เดือนหนึ่งต้องสามสิบวันอย่างน้อยแล้วโอกาสต่อไปผมบอกว่าวันหนึ่งผมจะต้องบรรยายสองรอบแม่ทีมทุกคนนะครับต้องกำหนดให้ผมแต่อย่าไปบอกว่าเวลาผมจะกำหนดงานต่องานให้นะครับวันเสาร์นะครับ ผมจะทำวันเสาร์เพราะฉะนั้นผมบอกว่า ถ้าหากว่าท่านทุกคนไม่กำหนดเวลาผมผมก็จะแทรกเวลาผมเข้าไปแล้วผมจะโพสต์ในกลุ่ม ผมยินดีนะครับที่จะเป็นส่วนหนึ่งของบริษัท เอส เอ็ม ซี ยินดีที่จะเป็นพันเฟืองเล็กๆนะครับร่วมกับทุกคน นะผมเองไม่เก่งนะครับผมแต่ว่าผมเป็นคนบ้า <laughs> เข้าห้องคนบ้าในจำนวนแปดคนแรกเลยเพราะว่าผมมั่นใจตัวเองว่าผมบ้าพอในการทำทุกอย่างไม่งั้นไม่ใช่เป็นสมเด็จตัวละมังกรภาคเหนือที่ผมเป็น ผมมั่นใจว่าถ้าหากว่าผมไปที่ไหนผมโพสต์ไปนะครับใครมี downline ที่ไหนให้ส่ง downline เข้ามาร่วมผมได้เลย ผมไม่ได้กีดกันนะครับเราจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กับท่านประธานแล้วเราจะให้บริษัท เอ็ม ซี เนี่ยเป็นหนึ่งของประเทศไทยแล้วเป็นหนึ่งของอาเซียนและไปสู่หนึ่งของโลกเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ขอให้ท่านมั่นใจในธุรกิจของบริษัท เอ็ม ซี ร่วมกับท่านประธานสรวิทย์ศิริวิทย์สมบัตินะครับตบมือให้ท่านอีกหนึ่งครับผมมั่นใจมากๆทิ้งท้ายนะครับ คิดจะทำการใหญ่อย่าใจน้อย อะไรนิดอะไรหน่อยคอยผวาตื่นสะดุ้ง แม้เพียงเสียงนกกาวันข้างหน้าท่านจะเป็นใหญ่อย่างไรครับธรรมดาไม้สูงย่อมต้องล้มการติชมอย่าเสียขวัญฝันให้เยี่ยมเทียมฟ้ากล้าประจันพงศวรรณความสำเร็จเป็นของทุกคนพบกันที่คาวไดมอนด์พบที่ความสำเร็จเป็นมนุษย์ล้านด้วยกันขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
ดอยเต่าบ้านเฮากันดารหมู่เฮาจากบ้านไปหางานทำ ทำงานสเบียหาเงินลำบากเหลือเกินตั้งแต่หน้าดำ คนอ่อนหนักเบาก็คำคนอ่อนหนักเบาก็คำแสงชอบช้ำทำงานหาเงิน ดอยเต่าไม่เจ้าจอย เมือง น้อยก่อยเรา คนมา ลำบากนักหนาน้ำตาก็ลอยกับปูน
สุดยอดมากเลยนะคะแนะ ใหญ่มังกรภาคเหนือนะคะ ท่าน ทิปเปิ้ลไดมอนด์ สมเด็จเกลือวระนะคะของท่านสุดยอดมากๆเลยค่ะ
หน้าหนาว เล็ก เจ็บ โค้งสวยเล็กที่งาม หาห้องไม่ดอยหัวที่หน่อยน้ำเองมี เดียวเลยก็เดียว คนก็พูดจอย ทางการก็มีขึ้น ทำให้ ร่างกายสบาย